ครับผม สวัสดีซี่สู้ผู้ทุกคนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาพ่อเซียนผาสุขเนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปด มือวันจันทร์บัดเขาเจ็ดเก้า มือวันพุธบัดหลุดพี่น้อง บ่เขาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขมันออกสามสองสองเลขล่างก็คือ สี่สาม ของเพิ่นก็มีตา สี่หกเนาะพี่น้องเนาะเลขออกสี่สามบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งกับบ่เขาเลขวิ่งกับรถ ของพ่อเซียนผาสุข เอาแก้มือใหม่เลขมีเขาไม่หลุดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามือวันจันทร์กับเขาอยู่เจ็ดเก้าก็เลย บ่ต่อเนื่องเนาะพี่น้องบ่เบิ่นเลย ลาว เซียน เซียนผาสุข วิ่งบนล่าง
เออครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับผม
คุณพ่อมาฮอดบ้านนะพ่อ
ฮอด มาฮอดละฮอดบางยานครับ
อ๋อคุณพ่อไปตามหาแนวทางไอ้ เอฟ ซีนะบ่คุณพ่อ
ครับพ่อเซียนทุ่งฝนล่ะครับ
โอ้โหโอ้พ่อใหญ่ทงหัวโน้เลขคนชิวเด้อ
ครับ
รุดข้าวเดียวกับเขารุดข้าวเดียวกับเขาผมกดน้ำเบิ่งเพิ่นอยู่ได้
ครับ
เลขคนเก่งอยู่
ก็มันก็เข้าสิ
พุทธนาคุณพ่อว่างานก็ได้เนาะเลขก็ได้
ครับ
เออรู้กดจังไดแล้วโอ้ยเนาะว่ามันมันที่เขามันหลุดไปซะแนวนั้น
เลขมันเบิ้ลซื่อๆหรอกครับ
โอ้ยังว่า
คือเบิ้ลดีแต่ฮะ
จักแล้วผมก็งงอยู่เลขคืออยากจะเบิ่นนำเบิ่นนี่ก็ดอก
หนึ่งหนึ่งสามสามเจ็ดเจ็ดแล้วก็ยังมาสองสองอีก
เนาะ มันก็บ่ค่อยถึงแล้วเนาะสองสองเนาะ
บ่ครับอันขั้นเลขเบิ้ลนี่
อืม
ที่อันเพิ่นให้มานี่สิบสี่สิบห้าจานนี่รุดเหมือนเด้ครับขั้นเลขเบิ้ล
มันหลุดแล้วโอกาสถือยากอยู่
ครับ
มันจับเบิ้นกัน เป็นตัวกันไว้ตลอดบ่อย่างว่าเบิ่งแล้วมันหลุดล่างยาวมาโดนแล้ว อันเที่ยวนี้ผมก็เดี๋ยวให้ก็ติดบ่หลายโตดอกคุณพ่อก็หกโตเท่าเก่าหั่นล่ะ
ครับ
อืมอันนั้น คุณพ่อสิเอาเดี๋ยวนี้บ่นี่
ครับพร้อมเราได้เขียนวันที่แล้วล่ะ
เขาบอกเดี๋ยววันที่แล้วเราบอกเอาวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคุณพ่อเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่มันเป็นวันศุกร์เนาะ
ครับ ครับ
เออวันศุกร์ตามทำลายมันตั้งแต่นั่นมากะ มันก็ผิดกันสมมติว่าอาทิตย์หนึ่งมันสามมื้อก็สมมติว่าผิดสองมื้อที่เข้าสักมื้อหนึ่งอยู่ว่าตามตามทำลายเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับก็มือวันจันทร์กับเขาเจ็ดเก้าอยู่ครับ
แต่ว่ากับมันนั่นหลุดกับเลขวิ่งกับกับบ่ค่อยหลุดกันได้ดอกว่ากับมีหลุดแน่อยู่ดอกกับมาหางหลุดหน่อยเนาะเลขวิ่งเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับเลขวิ่ง ลดยาก
อันอัน เอาจังที่แล้วคุณพ่อเด้อเอาวิ่งบนล่างเด้อ
ครับ
บนล่างห้าเก้า
ห้า
หากับเก้าเสมอกันนะคุณพ่อเด้อ
เก้าครับ
เออหากับเก้าเสมอกันจับคู่ มีศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สี่ห้า แล้วก็เก้าห้า
เก้าห้าครับ
มันมาเพิ่มหลายเลขมันก็มาจับเพิ่นใส่พอดีก็บ่เอาก็บ่ได้เก้าเก้าคุณพ่อ เก้าเก้า สี่เก้า หกโตคุณพ่อคุณพ่อเน้นๆโตศูนย์เก้ากับสี่เก้าเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับเน้นเน้นศูนย์เก้านาะครับเนาะ
เก้ากับสี่เก้า
กับสี่
แต่ว่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งคลิปกันเห็นกะอย่าลืมเลยแท้เก้านะมันโตประหลาดอยู่ลางเทื่อมันตีลังกากลางหัวปั๊บมันเป็นหกโลเด้อ
แม่นอยู่ครับ
มันเป็นหกมันเคยเป็นดูนะเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
อืมวันนี้เลขสามตัวผมจะให้คุณพ่อเจ้าสองชุดเด้อ
ครับ
มีหนึ่งสี่เก้า
หนึ่ง
หนึ่ง
สี่เก้า
เก้า ระหว่างสองกับห้าที่เอาอันใดนะที่เป็นหลักร้อยมันคือต่อต่อกัน เอาสองคุณพ่อสองศูนย์เก้า คุณพ่อก็เน้นๆตัวนี้ละตัว
สอง
หนึ่งสี่เก้าถึงเด้อ
ครับ
หนึ่งสี่เก้าเน้นตัวเดียวนี่ละสองศูนย์เก้าตัวรองแต่ที่จริงกับคันนิ่งอยู่ละหาศูนย์เก้าก็ได้ คนมามันสูตรอยู่ ที่ผมไม่ได้จับให้อยู่นี่ก็ที่มี มาจับให้ครบกันอยู่ตรงน้องหาเก้าก็จับได้กันแล้ว อย่าเพิ่งตัดต่อกันเพื่อเปลี่ยนว่า คันมันมาในตรงนี้แต่ว่า ครับผมนี่ที่มันเบิ่งกันกัน บ่ชอบที่ผมจับไปให้ก็หาตัวมาเสียบไปหากับเก้านี่ล่ะ
ครับ
หาตัวมาเสียบไปหากับเก้าแล้วคิดว่าสิบ่รู้ตัวตัวดอกคือ อันมาคุณพ่อเอาตัวกันให้ผมจักตัวเนี่ย
ครับ
เออคันเลขลงผ่านต่ำมันที่เป็นแนวนี้เอากันไว้ สาม สามนี่ว่าเอาใส่หาตัวตัดออกแล้ว เอาสามสองคุณพ่อ เอาสามสองกับคุณหอดสี่สองก็ยอมเป็นหลายกันหลายเอาสามสองนี่แหละคุณพ่อตัวเดียวนี่แหละตัด
ตัวเดียวนี่มาครับตัวกัน
ครับตัวกันไว้ เพราะมันมีสูตรหนึ่งเป็นสูตรเป็นเลขล่างถ้าเพิ่นนี่มามันสิไปทั้งล่างเลยคือ เพราะว่าเป็นสูตรเลขล่างนะมัน มันออกมาจากสูตรที่มันออกสามเจ็ดนะนะใน ของอันเลขไทยอะนะผมเอาของเลขไทยมาคำนวณตรงมันคือออกคล้ายๆกันแต่มัน ไล่ย้อนย้อนหลังบางเลยมันเป็นจะเอาในสามสองก็เลยเอาไปตัวกันไว้เลยฮะลังเสือเพิ่นมักเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
อ่ามันปลอดไปหันกะก็คงถือว่าหลายตัวเกินไปเราผมเน้นให้สามตัวเด้อ
ครับ
ตัวกันก็เน้นเด้อคุณพ่อเด้อแล้วก็แล้วก็ศูนย์เก้ากับสี่เก้าหันละ กะ กะทั้งหมดทั้งมวลเท่านี้เด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
อันนั้นวันนี้ของไทยเฮากับคุณละมืออื่นคุณละต้องเอาให้
ครับ
ผมเฮ็ดแล้วแล้วล่ะ ของไทยเฮาก็ได้
ครับ
เออ
มือกับมืออื่นก็อันมืออื่นก็ประมาณสี่โมงกว่าบ่ล่ะครับเพราะว่ามืออื่นจะได้ไปโรงพยาบาลคือเก่า
ก็ทั้ง เออคุณพ่อโทรมาเอาโลดคุณพ่อว่างบางที่ผมจะให้เลขล่างไปก่อน
ครับ
เพราะว่าผมมั่นใจเลขล่างแห้งอยู่ เลขบนนี่ผมผมเป็นลังเลลังเลอยู่เลขบนนี่ผมมั่นใจปานใดแต่เลขล่างของไทยว่าผมเฮ็ดเบิ่งหลายรอบแล้ว เขาท่าอยู่
ครับ
อันกาของลาวเฮาในวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยกาทั้งหมดทั้งมวลเท่านี้แล้วคุณพ่อเด้อ
ครับ
เออขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี พวกเขาเบิ่งก็ขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คุณพ่อเพิ่นแน่โอ้ยแรงไกลได้นะบุญไปทั้งที่ใดล่ะส่งฟ้าส่งฝนไปเพิ่นล่ะเพิ่นก็ได้แรงมาตัวดีให้
ครับ
เอฟ ซี นั่นล่ะตัดต้อยกดให้เพิ่นแน่ เพราะเพิ่นมีพลัง เอาอยู่ดีมีแห้งโชคดีร่ำรวยร่ำรวยตกตกวันหมานวันที่ยี่สิบเอ็ดสวัสดีครับขอให้โชคดี
ครับสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้ออันนี้คือเล่าพอเซียนผาสุกเด้อพี่น้องเด้อ ก็ วิ่งหากับเก้าน้ำหนักเท่าๆกัน ส่วนจับคู่นี่ก็คือศูนย์ห้าศูนย์เก้า สี่ห้าเก้าห้าเก้าเก้าสี่เก้า พ่อเพิ่นเน้นให้ศูนย์เก้าสี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวนี่หนึ่งสี่เก้าเป็นตัวเน้น สองศูนย์เก้าเป็นตัวร่อง กันสามสองเด้อพี่น้องเด้อก็จะเลื่อมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ ถ้าบ่มักพ่อพ่อเพิ่นจับคู่พ่อเพิ่นก็ หามาใส่หากับเก่าได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขวิ่งพ่อก็ หลุดยากนะ แต่ว่ามือวันพุธก็หลุดไปก็เพิ่งหลุดนี่แหละพี่น้องเลขวิ่งก็ได้หัวตะกี้หลุดนี่ เอาตามนั้นนะพี่น้อง ขอบคุณพ่อเซียนผาสุขหลายๆเอามั่นๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม